เต็มที่เลยเต็มที่เลย
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวา
ท่ารีดผ้านะคะท่ารีดผ้า
บิดบิด บิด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 
ดูคนกลางนะคะกางเกงลายดูคนกลางนะคะ
บิดบิด
อันนี้รีดยังไม่เสร็จนะคะ
ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากที26
โอ้ยจบฉีก จบฉีก มหรสพจบแล้วจ้า
ช่วยเพื่อนก่อนนะคะอยู่ก่อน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 ลูกอยู่ก่อนอยู่ก่อนสัมภาษณ์